山登り、うさぎと亀。การปีนเขาระหว่างกระต่ายกับเต่า ある日、うさぎと亀が出会いました。ในวันหนึ่ง กระต่ายกับเต่าก็ได้พบกัน うさぎはぴょんぴょんと早く登ります。กระต่ายกระโดดขึ้นเขาอย่างรวดเร็ว 亀はのんびりゆっくり登ります。ส่วนเต่าก็ปีนขึ้นเขาอย่างช้าๆเอื่อยๆ ちょっと一休みしよう。มาพักกันสักแป๊บหน่อยไหม มาพักกันสักแป๊บกันเถอะนะ 亀はそのまま進みます。เต่าก็เดินต่อไปเรื่อยๆ เคลื่อนที่ไปข้างหน้าเรื่อยๆ やった到着ในที่สุดก็มาถึงแล้ว すごいカメさん負けちゃったสุดยอดไปเลย ว้าแพ้คุณเต่าซะแล้ว お互い頑張ったねคุณเต่าก็พูดขึ้นมาว่า เราทั้งคู่ได้พยายามด้วยกันแล้วนะ อืม มาตะ แล้วคุณกระต่ายก็ตอบไปว่า ใช่ ไว้คราวหน้านะ そしてうさぎと亀は一緒に山を降りました。แล้วดังนั้น แล้วหลังจากนั้น คุณกระต่ายกับคุณเต่าก็ได้ลงจากภูเขาพร้อมกัน หรือลงไปด้วยกัน นิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้ว ภาษาญี่ปุ่นก็พอเล่านิทานจบ เราจะบอกว่าโอชิไมจบแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ไม่ว่าคุณจะเป็นคู่แข่งที่อาจจะดูเหมือนไม่มีทางที่จะชนะเลย แต่ถ้าคุณได้พยายามฝึกฝนแล้วก็มุ่งมั่นกับสิ่งที่คุณได้ตั้งใจว่าคุณจะทำมันให้ได้ สักวันหนึ่งก็จะพบเส้นชัยแล้วเข้าถึงเส้นชัยได้อย่างแน่นอน แล้วก็ไม่ควรประมาทกับสิ่งต่างๆรอบตัวเรา ทุกอย่างมันสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอ อย่างเช่น วันนี้เรายังพูดภาษาญี่ปุ่นได้ไม่ดีพอ ถ้าเราได้มีการฝึกฝนสม่ำเสมออย่างทุกวัน แน่นอนว่าคุณจะเป็น อีกคนหนึ่งที่สามารถฟังพูดอ่านเขียนภาษาญี่ปุ่นได้ ถ้าคุณมี mindset ที่ดีกับภาษาญี่ปุ่น ยังไงหวังว่าคลิป aistorytelling ที่แม่หญิงเซนเซได้ทำมาเนี่ย คงจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นระดับต้น แล้วก็ทุกระดับนะคะ หรือคุณแม่ๆที่อยากจะเอาไปฝึกเล่านิทานให้ลูกฟังนะคะ ตรงนี้เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ